สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพามาชมเครื่องตัดหญ้ามิตซูบิชิ TL 261 นะครับเบนซิน2จังหวะ 26 cc นะครับให้พี่สังเกตอย่างนี้ถ้าเป็นลานสติกเกอร์สีฟ้าแบบนี้นะฮะส่วนมากนะครับจะเป็นดึงสตาร์ทเบา เบนซิน2จังหวะ 26 cc สตาร์ทเบานะฮะคุณผู้ชมครับมาพร้อมกับโช้คออโต้โช้คออโต้ใช้อย่างไรนะฮะก็คือดันไปอย่างนี้ พอเรากดคันเร่งปุ๊บในโช้คมันจะดีดมาให้อัตโนมัตินะครับ ก็คือวิธีการก็คือเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ปั๊มแยก ปั๊มแยกเสร็จแล้วก็งัดทิ้งไว้แค่นั้นเองครับแล้วพี่ก็สตาร์ท พอติดแล้วกดคันเร่งแล้วมันก็จะกลับมานะครับตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสัก4กิโล8ขีดนะครับ 4.8 กิโลกรัมหัวหางจะแยกได้นะครับสไตล์มิตซูบิชินะครับ ตัวนี้หางมันจะเป็นซับสันให้2ชั้น สไตล์คล้ายๆหางมารู นะฮะแฮนด์เนี่ยทรงแฮนด์มารูเลยจริงๆมันมีคันเร่งค้างอยู่ตรงนี้แล้วมีสวิตช์กดดับอยู่ตรงนี้ แต่มันด้วยมาจากญี่ปุ่นมันพลุงพลังมากผมตัดออกหมดเลย ผมใส่เป็นมือเร่งโรบินให้เป็นแบบบีบปล่อยอย่างนี้ให้พี่ นะครับแล้วก็ย้ายสวิตช์กดดับมาอยู่ตรงนี้ นะครับสีแดงๆเนี่ยเดี๋ยวเก็บสายไฟให้นิดนึงนะครับ อ่ะตัวนี้นะ เสียงมิซูค่อนข้างนุ่มหูเงียบนะครับแล้วตัวนี้ได้เบาสตาร์ทเบาติดง่ายเดี๋ยวผม ลองสตาร์ทให้ฟังนะครับคุณผู้ชมครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 3,800 รวมส่งครับ สวยยืนยันว่าสวยเลย เดี๋ยวดึงสตาร์ทดูครับลากอย่างเดียวแล้วครับตัวนี้ เชือกขาวจั๊วอะไรเห็นไหม เนี่ยเดิมๆมากเลยเห็นไหม ตัวนี้ได้ใหม่ครับ รอบดีนะครับปรับรอบตรงนี้ได้เพิ่มเติมได้นะครับ ดับเครื่องนี้ดับนี้ดับนี้ ดับแล้วดึงใหม่ครับสตาร์ทใหม่ ลากออกเบาๆเห็นไหมฮะติดง่ายเดี๋ยวจะให้น้องผู้หญิงดึงสตาร์ทดู น้องพลอยมา น้องพลอยมา น้องพลอยลากออกเฉยๆลูก จับ ลากออกให้สุดเชือก เฮ้ยมันติดง่ายไปปะวะ ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน ดับตรงนี้ลูกกดสีแดงนี่ กดเข้าไป ลากใหม่ลากใหม่ลากใหม่ เป็นไง เบาไหม นั่นหมายว่าแม่บ้านผู้หญิง หรือผู้สูงวัยเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญมิตซูบิชิไม่หนวกหูเร่งสุดไมล์เนี่ยไม่หนวกหูของแถมที่พี่จะได้รับนะครับจะเป็นใบมีดใหม่บังหญ้าใหม่และสายสะพายของใหม่ครับมีประกันเครื่องให้120 วันนะฮะแล้วก็จะดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานคำว่าดูแลให้คืออะไรเรามีอะไหล่รองรับพี่หมดทุกชิ้นส่วนนะครับทุกตลอดอายุการใช้งานของเครื่องนะครับ รักษาดีๆนี่ยาวเลยตัวนี้สภาพดีมากนะครับใช้น้อย ท่อเธอยังไม่มีอะไรเลยยังไม่มีคราบ สวยครับสวัสดีครับ